สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ สิบห้า ตุลาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ วันนี้มาพบเจอกับวนิดานะคะ อัปเดตสินค้าหน้าร้านของเรานะคะ วันนี้ก็จัดโซน จัดใหม่นะให้ลูกค้าได้ชมรถอีกรอบนึงนะคะ โซนแรกนะคะก็จะเป็นโซนที่อยู่ตรงกลางนะคะ จะมีตัว แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ตัว ดี ที แล้วก็ตัว เอส พี จอดอยู่นะคะ มีทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนด้วยนะคะ ฝั่งนี้ก็จะมีราคาเริ่มที่ สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ห้าสิบ แรงม้านะคะ แล้วก็จะมีตัว สี่สิบ แรงฟรีดาวน์นะคะ สี่สิบห้า แรงม้านะคะ ขายราคาถูกเริ่มที่ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ยันมา วาย เอ็ม เอ้ย ยันมา อี เอฟ เจ็ดห้า เจ็ดสองห้า ที นะคะ ตัวนี้ สี่แสนแปดหมื่น นะคะ ลูกค้า แล้วก็ฝั่งนี้นะคะ ก็จอดคู่กันนะคะ ก็จะเป็นตัว เอ่อ เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง นะคะ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ดี ที นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นคานบนนะคะ ลูกค้าตัว สี่สิบ แรงคานบนยกสูงนะคะ มีฟรีดาวน์นะคะ แล้วก็จะมี สี่เจ็ด เอส พี นะคะ ยันมา อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ ที นะคะ ลูกค้า แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี ยอดนิยมของเราก็มีเช่นกันนะคะ ฝั่งนี้นะคะ ราคาเริ่มที่ สองแสนห้าหมื่น บาทนะคะ สามหก เอส พี ที่ร้านของเรานะคะ ฝั่งนี้มีแต่คันสวยๆนะคะ ฝั่งนี้ก็สวยเหมือนกันนะคะ ลูกค้า บางคันก็เก็บงานเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าบางคันก็ยังไม่ได้เก็บงานนะคะ คันไหนที่สามารถขายตามสภาพได้ทางร้านก็จะขายตามสภาพนะคะ แล้วก็อีกฝั่งนะคะ ลูกค้าจะเป็นรถรุ่นเล็กแล้วก็รุ่นใหญ่นะคะ เล็กสุดแล้วก็ใหญ่สุดนะคะ ฝั่งนี้จะมีเป็นรถแทรกเตอร์รุ่น B นะคะ คูโบต้า บี สองสี่ และ บี สองเจ็ด นะคะ บี สองสี่ ก็ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท บี สองเจ็ด สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาท เก็บงานพร้อมใช้นะคะ ฝั่งนี้ก็จะมีเป็นตัว เอ็ม เก้าห้า ราคาเริ่มที่ หกแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ถึง แปดแสนเก้าหมื่น นะคะ แล้วก็จะมี เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ นะคะ รุ่นใหญ่ที่ดาวได้ ดาวเริ่มต้นที่ สองแสน บาทค่ะ แล้วก็นิวฮอลแลนด์นะคะ สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ราคาเริ่มนะคะ แล้วก็จะมีจอห์นเดียร์ หนึ่งร้อยสิบแปด แรงม้านะคะ ตัวนี้ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทนะคะ รถเกี่ยวนวดข้าวก็จะมี ดี ซี หนึ่งร้อยห้า เอ็กซ์ นะคะ แล้วก็จะมีรถเล็ก ดี ซี หกสิบ นะคะ ลูกค้าที่จอดคู่กันนะคะ ในโชว์รูมของเราก็จะมีตัว แอล ห้าสิบ จอดอยู่นะคะ มีหลายรายการให้เลือกเช่นกันนะคะ ลูกค้ามีไมล์หลักร้อยนะคะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ไมล์เก้าสิบห้า ชั่วโมงนะคะ รถปี หกแปด นะคะ ส่วน แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะคะ ก็จะมีไมล์เริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยสิบสาม ชั่วโมง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ชั่วโมง แล้วก็ไมล์ห้าร้อย ชั่วโมงนะคะ ที่ร้านแทรกเตอร์ฟาร์มขายทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็โทรสอบถามได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด เก้า แปด ค่ะ ศูนย์ แปด ห้า แปด ห้า สอง เก้า ห้า หนึ่ง ห้า ค่ะ ศูนย์ หก ห้า สอง แปด สอง หนึ่ง หก แปด แปด ศูนย์ หก สอง แปด หก สอง สอง หนึ่ง เจ็ด ห้า ค่ะ